Is that a beer or not? Yes.
มาถึงบ้านแล้วจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวแม่บ้านจะเปิดให้เบิ่งเนาะว่าแม่บ้านได้หยังมาแน่ในถุงนี้เนาะค่ะ มาเบิ่งกันเลยจ้า มาค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้นั่งกับพื้นเนาะค่ะเนาะ อันแรกก็ได้โอริโอมาคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะโอริโอให้น้องณลินค่ะพ่อณลินมักคักค่ะพี่น้องค่ะ อันที่สองนี่ค่ะ ไปร้านซื้อ ที่รองที่นอนให้หนูแฮมสเตอร์เนาะค่ะเนาะเป็นพวกอันนี้ค่ะ ให้หนูแฮมสเตอร์ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็อาหารป่าค่ะพี่น้องค่ะอาหารป่า ต่อด้วย ขนมคุกกี้ คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะคุกกี้คุกกี้มักคักบ้านนี้ สองพ่อลูก และก็อันนี้ คือของแม่บ้านค่ะ ถั่ว ก็มี เม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็มีอัลมอนด์เนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ เคลือบฮันนี่ เนี่ยค่ะ หวานหวานๆกินแล้วปุ๊ดปุ๊ดว่าสันพรนลินวะ แล้วก็ ได้snack ค่ะ เป็นเวจจี้ชอเนาะค่ะเนาะเป็นคล้ายๆแบบเฟรนช์ฟรายแต่ว่าเป็นพวก ผัก พวกผักเนาะค่ะเนาะเห็นบ่ มันก็จะมีถั่วมีasparagus มีspinach tomato โอ๊ย potato เนาะเนี่ยค่ะพี่น้องคะ แล้วก็ กล้วยค่ะพี่น้องคะได้กล้วย แล้วก็ Skinny Pop Skinny Pop ค่ะพี่น้องคะ Skinny Pop ก็คือนี่แหละค่ะพับคอนค่ะพี่น้องคะ popcorn snack snack ของพ่อณลิน แล้วก็ เป็น cereal bar ค่ะพี่น้องค่ะ เป็น cereal bar คล้ายๆแบบอาหารเช้า breakfast ของพ่อณลินเนาะค่ะเนาะ cereal bar ค่ะพี่น้อง นะคะพี่น้องค่ะ แล้วก็แครกเกอร์ค่ะพี่น้องค่ะ แครกเกอร์เอามาห่อให้น้องณลินไปโรงเรียน ตามด้วย pineapple หมักนัดค่ะพี่น้องจ๋าได้หมักนัดมาให้แม่บ้านค่ะพี่น้องค่ะ ถูกมากค่ะ หอมหอมเงินโอ้ยหอม ทั้งหมดในแม่บ้านชอบมากแค่100เหรียญค่ะพี่น้องวันนี้120เหรียญ หมักแอปเปิลให้น้องณลินค่ะพี่น้องค่ะกะลาแอปเปิล แล้วก็ตามด้วยนี่ในถุงนี่นะคะกะได้ไข่ไก่ค่ะพี่น้องค่ะ ไข่ไก่หมดพอดี กะเลยซื้อมาเติมค่ะพี่น้อง ไข่ไก่แล้วก็ตามด้วย เนี่ยค่ะ พี่น้องค่ะ อาหารเที่ยงพ่อณลินบริโตว่าสันแม่นบ่ณลิน แล้วก็คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้กรีดโยเกิร์ตของแม่บ้านเนาะค่ะเนาะก็จะมี3-4รสนำกันนี่ค่ะ พี่น้องค่ะ เป็นโยเกิร์ตที่แม่บ้านชอบกินตอนเช้าๆตอนเวลาบ่อยากกินอาหารแบบ หนักๆเนาะค่ะก็กินโยเกิร์ตนี่ค่ะ พี่น้องค่ะนี่ราคาที่ได้มามื้อนี้เนาะมื้อนี้นั่งสบายๆกับพื้นค่ะพี่น้องค่ะ นั่งสบายๆกับพื้น แล้วก็ตามด้วย baby rib ค่ะพี่น้องค่ะ ตามด้วย baby rib ก็คือ ซี่โครงหมูซี่โครงหมูค่ะพี่น้องค่ะ เห็นบ่ มีด้วยกัน3แท่งอยู่ในนี้ มี3ชิ้นค่ะพี่น้องค่ะ ถูกมากค่ะพี่น้องแค่29 บาท29 เหรียญค่ะพี่น้องค่ะแพ็คนี้ เขาจะเลือกเอาว่าเขาจะเอากี่พาวกี่พาวเนาะค่ะเนาะแม่บ้านเลือกเอาแท่งน้อยๆค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ตามด้วยปลาค่ะพี่น้องค่ะปลาแซลมอน ปลาแซลมอนก็จะเห็นแม่บ้านกุก สลับสับเปลี่ยนกันไปจะมีกุ้งมั่งมีปลาแซลมอนมั่งมี baby rib มั่งที่แม่บ้านชอบเฮ็ดให้ พ่อบ้านกินตอนแลงๆอาหารแลงประมาณนี้เนาะพี่น้องค่ะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ ถุงสุดท้ายค่ะพี่น้องค่ะ กุ้งค่ะพี่น้องค่ะ กุ้ง ได้กุ้งมาอีกค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะ เบิดแล้วเบิดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็ได้ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะนาลินมาบ๊ายบายก่อนลูกนาลิน เป็นนาลิงหน่อย ลิงหน่อยกินแฮมเบอร์เกอร์มื้อนี้ไปช้อปปิ้งกลับมา ก็แวะซื้ออาหารแบบง่ายๆเนาะค่ะเนาะ
Mommy,
Yes, lovely.
do you want a hamster?
Yes, hamster like that, lovely. ก็เลยแวะหาของกินง่ายๆ ให้นางกับพ่อนางกินค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ
I saw your hand.
เป็นจังใดเนาะ คลิปพาช้อปปิ้งเปิดถุงช้อป หมักนัดหอมหอมค่ะหมักนัด บ๊ายบาย อย่าลืมคลิปต่อไปของแม่บ้านนำเด้อค่ะเด้อบ๊ายบายให้หน้าลิงหน่อยบายก่อนลูก บายก่อนค่ะบายก่อน เอาแล้วโอ้ยลูกข่อยเอาแล้วบัดนี้เห็นข่อยเป็นม้าแล้ว ลูกข่อยเห็นข่อยเป็นม้าแล้วไปกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
Why do I have another dragon that looks the same?